สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิวนะครับเสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขายทั่วประเทศนะครับ อยู่สาขาอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับน้องฟิวมี 4 สาขานะครับผมมีสุราษฎร์บุรีรัมย์และกรุงเทพนะครับสุราษฎร์2สาขานะครับทุกคนตัวนี้นะครับวันนี้ก็เอามา Toyota Revo นะครับ 2.4 Entry Z Edition ปี 2020 นะครับ ราคาเพียง 359,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้สภาพรถสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าจัดทรงลงล้อนะครับ มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ โอ้โห อย่างสวยทุกคนตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5-6,000 กว่าบาทนะครับจะได้รถปี 20 นะครับ สภาพแจ่มๆแบบนี้เลย นี่ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ กระจังหน้าหมูป่าโฉมหน้าหมูป่ารอๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ โฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับ โฉมหน้าหมูป่านะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับแต่งซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ติดซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางเบอร์ 065 740 0689 065 740 0689 เบอร์สามารถ add ไลน์ได้แล้วได้รถสภาพสวยแจ่มนะครับ เดิมโรงงานนะครับนี่ โคมไฟนะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับโฉมหน้าหมูป่านะครับนี่ กระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีดำนะครับ โลโก้โตต้าแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากสีเทาสีเดิมโรงงานนะครับ ติดซุ้มล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ติดซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยางนะครับเป็นยางใหม่นะครับ ทุกคนนี่สภาพสวยๆนะครับล้อแม็กเวลนะครับขอบ 18 นะครับ ทุกคน แม็กใหม่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ยางใหม่นะครับ ยางปี 2024 นะครับ ตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวทับทิมนะครับ โคมไฟสีดำเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดใหม่ทุกบานนะครับ นี่ปี 20 สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวน็อตนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยๆปี 20 ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ ขอแค่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าทำสวนนะครับ สภาพรถคือแบบว่า อย่างสวยเลยนะครับทุกคน นี่ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับเขยื้อน นะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงาน พรมสีดำนะครับ พรมสีดำ เปิดแคปได้นะครับ 90 องศา นี่สีเดิมโรงงานนะครับ ยางใหม่แม็กใหม่นะครับนี่ ยางใหม่แม็กใหม่ สภาพรถบอกเลยว่าอย่างสวยอย่างแจ่มนะครับนี่ ซุ้มล้อติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตัว Z Edition นะครับ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับทุกคน ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากนะครับตัวรถตัวนี้นะครับนี่โคมไฟนะครับ ใสกริ้งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ด้านหลังนะครับก็ปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบกันชนท้ายมีกันชนท้ายมาเรียบร้อยนะครับสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับสีดำ นี่ ก็แม็กไลเนอร์ก็ถือว่าประมาณ 50% เนาะก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับสภาพ แม็กไลเนอร์เนาะก็ผ่านการใช้งานมานะครับก็รถเดิมๆนะครับ ก็น่าจะบรรทุกปาล์มมานะครับทุกคน นี่ แต่ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถนะครับใช้งานรถสวยๆนะครับทุกคน ล้อแม็กจัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับยางใหม่ นี่ตัวนี้ขอดูนิดนึงคันนี้ท่อนะครับ ท่อไม่แน่ใจว่าจะท่อแต่งไหมนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เปิดแคปได้นะครับ เม็ดอาร์คไม่มีขยับเขยื้อน เปิดแคป 90 องศา ตัวน็อตไม่มีรอยขันรอยเจิม นะครับ นี่ ตัวน็อตเดิมๆโรงงาน ด้านหลังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับนั่งได้ 3-4 คนเลยนะครับกว้างขวางเนาะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็จะอยู่ด้านใต้นี้นะครับ นั่งสบายเนาะเป็นหนัง พรมติด พื้นพรมเรียบร้อย ลำโพง เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ท่อเดิมทุกคน คันนี้ท่อเดิมนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมท รีโมททั้งสองดอกเลย ได้รีโมทสองดอก สามารถใส่แก้วน้ำอุปกรณ์ต่างๆได้ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับทุกคน ใส่ของได้นะครับ ตรงนี้นิดหน่อย หรือว่าใส่แก้วน้ำด้านล่างก็ใส่ได้นะครับ ของเล็กๆน้อยๆครับกระจกออโต้นะครับ ด้านขวานะครับ ครับกระจกออโต้ด้านขวาด้านเดียวนะครับทุกคน สาย belt นะครับ มีมาเรียบร้อย พวงมาลัยนะครับ3ก้านนะ4ก้านนะครับทุกคน พวงมาลัยหุ้มหนัง4ก้านแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับ นะครับ หนัง โลโก้โตโยต้า เลขไมล์129,611นะครับ สภาพสวยๆ ช่องแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่ ใส่ของอุปกรณ์สัมภาระได้ใส่แว่นตาได้ เปิดไฟซ้ายขวา ได้ปกติ ฝ้าไม่มีรอยเจิมนะครับทุกคน ตัวฝ้าก็ถือยังใหม่มาก นี่สภาพฝ้านะครับ ไฟเปิดได้ปกติ ไฟสีส้ม ตัวนี้นะครับนี่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็รอยตะเข็บสีดำ ใส่ของอุปกรณ์สัมภาระต่างๆได้นะครับ ปกติ นี่เกียร์ธรรมดานะครับ จะเป็นเบรกมือนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือ นี่สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เกียร์กระปุก6 สปีดนะครับทุกคน ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับทุกคน วางแก้วน้ำได้ปกตินะครับ2ช่อง นะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์มือถือนะครับ วางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เปิดแอร์ได้ปกตินะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ touch screen แบบนี้เลยนะครับ นี่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับนี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับหรือว่าวิทยุ นี่ก็เสียงนะครับก็สามารถปรับได้เยอะนะครับ นี่ ก็เสียงนะครับเปิดได้ดังนะครับทุกคน เป็นหน้าจอนะครับนี่ เชื่อมโทรศัพท์ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับทุกคน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ทีม มีทั้งสีขาว สีดำก็สีฟ้านะครับทุกคน นี่ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เราจะเป็นสีฟ้าก็ได้หรือว่าเราจะเป็นสีดำ สีขาว สีดำก็ได้นะครับนี่ สีดำก็สวยนะครับทุกคน นี่ในส่วนของตัวรถนะครับ สามารถปรับธีมได้ตั้งค่า ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เวลาได้ ตั้งค่านาฬิกาด้วย บลูทูธ การเรียกไอคอนหน้าจอโฮมก็มีประเภทเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวนะครับปรับภาพ ปรับภาพได้ด้วยทุกคน นี่หน้าจอทัชสกรีนทำได้หลายอย่างนะ ตรงนี้ปรับภาพนะ สามารถปรับภาพทั่วไปได้ด้วย นะครับ ถนอมแสง ถนอมเวลาถนอมแสงได้ด้วย เลือกเคสนะครับชื่ออุปกรณ์นี้ชื่ออุปกรณ์บลูทูธของเรานะเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับทุกคน ไปเปลี่ยนเป็นชื่อน้องกาฟิลนะครับไปเปลี่ยนชื่อได้นะว่าเป็นชื่ออุปกรณ์บลูทูธได้นะครับ การแสดงผลการปรับภาพต่างๆก็มีมาเรียบร้อยนะครับ Audio เสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงเอฟเฟกต์เสียงนะครับเอฟเฟกต์เสียงปุ่มเดี๋ยวเสียงปุ่มเราเปิดนะให้ฟังดู พื้นฐาน คลิก เอาเป็นพื้นฐาน พื้นฐานปุ๊บ มันจะมีเสียงนะทุกคน ติดติดติดนะครับนี่ เราก็สามารถปรับได้นะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวรถนะครับอ่ะหน้าจอต่อไปอื่นต่อ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของอุปกรณ์สัมภาระได้นะครับทุกคน ก็ช่องว่างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ service ชาร์จ book service ต่างๆนะครับก็มีมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้า รถก็สวยแบบนี้เลยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ นี่ รถตะเข็บสีขาวนะครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มีหยุกยุ่ยนะครับ สภาพรถคือบอกแปลว่าสวยสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ว่าจะสวยแจ่มขนาดไหนนะครับ เราไปดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่า สภาพรถนะครับก็ จะสวยแจ่มขนาดไหนนะครับหากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับก่อน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ จุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุด นะครับ เป็นเพจเป็นมอกนะครับ ห้องเครื่องฝาห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ น็อตนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ 99% 90 95% ก็ได้นะนี่เรามีรอยขีดข่วนอยู่ มีรอย ฉีกอยู่นิดนึงนะครับ สภาพรถก็สวยยังสวยอยู่นะครับ แมทองแมทอาร์คนะครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับ สภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุด สำหรับใครสนใจนะครับ อยากออกรถสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเรามีรถให้เลือกแบบ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อหาน้องกาฟิวได้นะครับสิ่งได้รถที่แบบสภาพสวยภาพใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ทางเบอร์ 0657400689 0657400689 นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับ นี่สภาพรอบๆคันนะครับ ดูเปรี้ยว ลูกค้าเลย ของต้องไหม สวัสดีครับ ไอ้นี่ลูกค้านัด ที่น้องต๊อกน้องลงพ้นใช่ไหมครับ ดูเราตัวไหนอยู่ครับ คันนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ
ได้เดี๋ยวผมดูกุญแจ พี่ฝนพี่ฝน มัน ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ